ซังได้ซังแล้ว บ่จ่งไว้เฮ็ดแนวดอก ก็อ้ายมาหลอกมาตั๋ว มาเฮ็ดกันคักปานนี้ ซังได้ซังแล้ว แต่ซังบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ เลยซังบ่ได้ บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ เลยซังบ่ได้ เสียงเช้าๆ ก็จะแหบๆ นิดนึงนะคะ